นินทาชอบกินของเน่า ให้เสียงภาษาไทยโดยมาดูนะ ขอให้ทุกท่านได้ข้อคิด ได้กำลังใจ ได้ลงมือทำจากการฟังคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนเราที่อยู่ในสังคมต้องโดนนินทาบ้าง และไม่มีใครเลยที่ไม่เคยโดนนินทา คนที่ชอบนินทาคือคนที่ชอบกินของเน่า เพราะเรื่องที่เล่ามีแต่เรื่องที่ทำให้ใจขุ่น มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ มันเลยเป็นของเน่า ถ้าเราร่วมผสมโลงไปกับเขาด้วย แสดงว่าเราก็กำลังจะกินของเน่าด้วยเช่นกัน เมื่อเราเจอคนประเภทนี้ ดังนั้นขอเพียงมั่นใจว่าเราทำความดีไม่เบียดเบียนใคร เป้าหมายเราชัดเจนในการทำความดีก็เพียงพอแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านเตือนสติอยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ซึ่งหมายความว่าคนที่ดีนั้น เขาจะไม่พูดไม่ดี ด่าว่าหรือใส่ร้ายจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายและทุกข์ใจ ดังนั้นการใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น หรือนินทาถือเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ น่าชิงชัง และถือเป็นภัยที่ก่อให้เกิดความเสียหายที่สามารถทำลายชีวิตและชื่อเสียงของผู้อื่นได้ ซึ่งคนที่เราไปใส่ร้ายหรือนินทานั้น เขาอาจจะเป็นคนดี เป็นคนบริสุทธิ์ อยากให้ลองคิดดูก่อนว่าเรามีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นใครที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ก็ให้หยุดและเลิกเสีย เพราะสุดท้ายสิ่งร้ายๆที่เราทำไว้ มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอน